สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ4 โมงเย็นว่าหวยจะออกตัวไหนเนาะเพราะว่าวันนี้ก็วันที่ 16 แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใครนะคะที่ถามว่ามีตัวเลขไหนบ้างที่น่าลุ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะ แล้วก็มีชุดของแม่น้ำหนึ่งตัวฟันมาให้นะคะ ไม่ใช่มันของแม่น้ำหนึ่งเนาะของแม่น้ำหนึ่งตัดออกก่อน <laughs> ของเจ๊ฟองเบียร์นะคะหางเดียวฟันนะคะเม็ดเดียวเน้นๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันว่ามีตัวไหนบ้างแล้วก็เพื่อนๆที่ ถามจ๋ามาว่า จ๋าชอบตัวไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในวันนี้เลยแล้วก็ มันค่อนข้างงวดนี้เลขอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เหมือนกับว่ามันงวดที่แล้วอ่ะมันเข้าหลายเจ้าใช่ไหมมันเข้าหลายสำนักมากแล้วงวดนี้เลขให้มาตรงกันอ่ะมันเยอะมากแล้วก็กลายเป็นเลขดังไปแล้วคราวนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าจะซื้อตัวไหนแต่ว่าให้ระวังด้วยนะคะว่า50กับ53อ่ะขออภัยค่ะพูดผิดอีกแล้ว50กับ03อ่ะเป็นเลขที่มองข้ามนะคะ เดี๋ยวจะเขียนไว้ก่อนนะคะ มันจะเป็นเลขที่มองข้ามไม่แน่นะคะว่ามันจะมาแต่มันไม่มีที่มาหรอกก็คือว่าเหมือนกับว่ามันไม่มีสำนักไหนให้เน้นๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ให้ระวังไว้ว่าอาจจะมานะคะเดี๋ยวมาดูกัน สำหรับวันนี้นะคะ4 โมงเย็นนะคะเอาง่ายๆเลยถ้ามันเยอะจัดก็ไม่ต้องเล่นมันเลยก็ได้นะคะคือว่ามันเยอะมันดังมันอั้นอย่างเงี้ย ถ้ามันเยอะขนาดนั้นก็เราไม่เล่นดีกว่าก็ได้นะคะ อ่ะอันนี้นะคะจะเป็นชุดของเจ๊ฟองเบียร์นะคะฟัน5นะเม็ดเดียว59กับ613นะคะอันนี้เม็ดเดียว ฟันนะคะ ก็ ถ้าเพื่อนๆนะคะถ้าชอบชุด2ตัวก็ตัดเล่นเอาเลยนะคะ อั้นไม่อั้นเราไม่รู้นะ บางที่ก็อาจจะไม่อั้นนะคะก็ลองดูนะคะ อันนี้นะคะจะลองตัดให้นะคะลองตัดให้ จากตัวนี้นะคะอันนี้ชุด3ตัวกับ2ตัวของเจ๊ฟองเบียร์ มาดูเลขของจ๋านะคะว่าจ๋าชอบแล้วก็ถามว่าจะซื้อไหมมันเยอะอ่ะมันเยอะแล้วจ๋าก็เลยว่าไม่รู้จะซื้อหรือเปล่าด้วยแหละ แต่ว่าได้ลอตเตอรี่มาแล้วก็เอาไว้ลุ้นก็พอ3ตัวก็จะมี295อันนี้จะเป็นเลขฝันต่องวดตั้งแต่งวดที่แล้วเพราะว่าจ๋าชอบแบบว่า ฝันงวดนี้ แล้วมันไม่ออกมันจะไปออกงวดต่อไปเนี่ยจ๋าก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะเลขตามของจ๋าตัวนี้นะ556จะเป็นเลขของดีที่หลวงพ่อให้พี่ชายนะคะก็ลองดูแล้วก็826นะคะ826นี้ให้ติดไว้นะคะ6กับ9ก็อย่าลืมนะคะ6กับ9มันตัวเดียวกันนะคะ6กับ9ตัวเดียวกัน8กับ3ก็ตัวเดียวกันนะติดไว้นะคะ2ตัว ส่วนเลข2ตัว อันนี้นะคะ95 95ดังมากนะดังมากแล้วเป็นเลขอั้นด้วยแหละ รู้แล้วแหละนะคะว่ามันเป็นเลขอั้นด้วยแล้วก็ ฝากเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะ70 70ก็เลขของดีนะคะ87ก็อันดับนะคะของจ๋าเองแล้วก็90นะคะ90ก็ให้ติดไว้หน่อยนะคะเพราะมันก็ไปชนกับเลขของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะแล้วก็47นะคะ47เลขชี้เป็นชี้ไต่นะคะ87นะเขียนมาอีกแล้วแล้วมันจะออกไหมนะคะ ก็ลองดูลองดูนะคะส่วนเลขระวังนะคะก็คือ50กับ03เลขระวังเนี้ย มันจะเป็นแบบว่า เหมือนกับว่ามันมองข้ามเป็นเลขตัวมองข้ามเนาะมันก็ไม่แน่หรอกว่ามันจะมาหรือเปล่าแล้วก็อีกหนึ่งชุดที่จ๋าอยากฝากนะคะนั่นก็คือเลขเบิ้ลเนาะ22อันนี้นะคะจะเป็นเลขเบิ้ล22 22คือเป็นเลขฝันของจ๋าเองนะคะแล้วเมื่อคืนล่าสุดเดี๋ยวจ๋าเขียนไว้ข้างหลังก่อน ล่าสุดนะคะจ๋าฝันเนาะว่าความเป็นจริงอ่ะจ๋าก็ภาวนาเหมือนกันเนาะว่าจ๋าก็อยากได้นะคะ เดี๋ยวจ๋าเขียนแจกแจงให้เลย มันก็เยอะนะคะมันก็เยอะถ้าเป็นเลขทั้งหมดเลยทั้งหมดอะนะเนี่ยนะคะที่จ๋าได้เมื่อคืน4195นะคะจับมาก็จะเป็น419 195นะ495นะคะ41 19 95แล้วก็45นะคะอันนี้นะคะจะเป็นเลขฝันของจ๋านะ อันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆติดเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนานๆ ฝันอะไรนะคะก็ฝันว่า เห็นเป็นตัวเลขแล้วเขาบอกด้วยนะคะ มาพร้อมกันเลยเมื่อคืนอ่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆแคปไว้เดี๋ยวกลัวแคปไม่ทัน อันนี้เลขของจ๋าฝันเมื่อคืนเลยนะคะก็ยังไงให้เพื่อนๆนะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะน่าจะมีเหลืออยู่แหละ สำหรับวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจจ๋าเนาะยังไงก็ขอให้เฮงๆในวันนี้นะคะเดี๋ยว เพื่อนๆนะคะก็ เอาแต่เช้าเลยให้แต่เช้าก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ